สตรอเบอรี่ครีมเค้กหมดแล้วค่ะทุกคนผ้าแดงหมดตู้ไงที่เราโชว์เมื่อวานนี้อย่างเงี้ย
กี่โมงหมดกี่โมง
เฮ้ยดูดิ ตีเฮ้ยรูปมินนี่
เฮ้ยไม่เห็นมองไม่เห็น
เอาไม่เห็นเหรอเอ้าเดี๋ยวนะเธอ
<laughs> เดี๋ยวเรื่องมินนี่
จิส สิบโมงยี่สิบสาม
ตรงปกปะวะไอมินไอมินตรงปกปะ
หมดแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวดูดิ
ตรง
อย่า ตอนนี้มันคิวไปที่
ที่คิวเท่าไหร่
น่าจะสี่สิบคิวไปแล้วยังไม่รวมคนที่ไม่ได้จับบัตรคิวนะตอนเช้าใช่แล้วก็
ใช่ แต่สตรอเบอรี่ครีมเค้กนี่หมดไวมาก
ใช่ขอบคุณนะคะที่แวะมาอุดหนุนกันนะแอบอยู่ข้างตู้เลยคนเยอะเขินเขิน
<laughs>
ไปทำอะไร นอกจากสตรอเบอรี่ครีมเค้กที่เรามีแล้วยังมีขนมอีกนะถ้าหมดก็ไม่เป็นไรทุกคนแวะมากินขนมกันได้
ใช่ นี่ขนมยังมีอยู่เติมแล้วจากที่เมื่อคลิปเมื่อวานนี้ไม่มีไม่มีสักชิ้นเลย
ใช่ ใช่ เติมสต็อกเรียบร้อย
ตอนนี้เติมแล้ว
นี่ขนมเปี๊ยะที่เราพูดถึงส่วนอันนี้กะหรี่ปั๊บ
<laughs> ใช่ที่หมดไวๆ ใช่
แล้วก็อันนี้เค้กกล้วยหอมแล้วก็บัง
ใช่เมื่อวานก็หมดเติมเค้กหอมแบบดูแบบจุกๆเลย
ใช่ ดูดิแน่นขนาดเลย
ใครใครมาไม่ทันสตรอเบอรี่ครีมเค้กยังมีอันนี้ปลอบใจ
ใช่ค่ะอย่าลืมแวะมานะยังมีอยู่ยังมีอยู่
เออไป
เดี๋ยวบ๊ายบายไปตักน้ำต่อแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> ไป